สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Alaklathith กันอีกแล้วนะคะ และในวันนี้เราอยู่กันนะเซิร์ฟไห่อีกแล้ว กับแก๊งเราอีกแล้วสามดอกอีกแล้วนะคะคำถามคือเกมแรกพามาเล่นอะไรก่อน โอ้โห ไปปาดีกันเลย
เรามาเล่นเกมที่สบายสบายใครเครียดที่สุดแล้ว
และโอ้โหพี่วิวกล้าพูดนะกล้าพูดนะก่อค่ะก่อปราสาททราย
ไอ้เหี้ยไม่มีใครขอภาษาไทยกับกูเลย
Help me เฮ้ยเฮ้ยสีนี่มา
What ตกไปดิ
เออ ตกไปดิ เออ ตกไปเลย เออ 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 ตกไป ตกไป เออ เออ ช่วยด้วย ช่วยด้วย
วิ่ง
โอ้อย่าไม่นะโอ้อย่า อย่าทำลายก็เออแตกมันทั้งเอาธงเรา และก็เราก็เอาธงมัน อะไร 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 อะไรของมึงเนี่ยอ้าอ้าอย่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 าเออ นี่แหละเอือแตกไม่ใช่
เอ้าสู้ทุกคน เออ สวย
อุ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เอาเอาเชี่ยเอาเอาโอเค
โอ้โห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 นี่มันอะไรกันเนี่ยนี่มันอะไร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 เนี่ย
สงครามเหรอตรงนั้นอะ
วุ่นวายมาก เอาไป
โอ้สวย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 น้องจะคอยซุ่มยิงซุ่มดักอุ้ยกูไม่กูไม่ได้จะกระโดดมาเอาชิบหายกูวนกลับแป๊บพี่โอ เฮ้ยเอ้า ไม่ได้จะมาดิ
ไอ้เหี้ยกูมากูมาไหนเนี่ย
กูอะไรเนี่ย พี่ น้องมาน้องมาที่ไหนอะเอ๊ะน้องมาธงสีอะไรอะ เออธงเราโอเค
เรามาถูกแล้วเรามาถูกแล้วเห็นชื่อที่ไหม
โอเคธง โคตรเอ๋อ ฮะเชี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปดูเขาเขา
โอ้ยดูธงดูธงพี่มิวธง
นี่นะ
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
โอ๊ย
นี่แน่ เออ
อะไรกันนักกันหนาอะไรกันนักกันหนาอะไรกันนักกันหนา
เออ อันนี้กันนะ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  พี่มิว ไอ้พี่มิวอ้าวเราก็โดนไม่นะทางนี้อยู่หน้าบ้านค่ะ
แฟก drop drop แล้ว
เขาตกแล้ว
drop แล้วตบว่ะตบไหม
โอ้ยเชียแม่มึง
ครับ
ไอ้เหี้ยกู กูมาทำอะไรเนี่ยจัดการลุย let's go วิว
อ๋อพี่ชี่อยู่ในนี้ใช่ไหม
อือฮะ ขอบล็อกที่แข็งแรงหน่อยดิ
เออไอ้ขี้แม่มึง
คือจะบอกว่าพี่ไม่เห็นตัวพีทเลยเว้ย
โอ้ย เราจะไปช่วยเพื่อน เฮ้ยมึงคือใครอ่ะมึงคือใครอ่ะว้ายหนีแป๊บ ไม่ใช่หนีหรอกไปนู่น
ตีกูสิตีกูเออส่งกูกลับบ้านส่งกูกลับบ้านมึงจะไม่ได้ ไปวะ
อ้าวเราได้สองรอบแล้วเหรอ
ออกไม่ได้
โอเคพี่มา
ออกไม่ได้ออกไม่ได้ออกไม่ได้
พี่มา
ออกไม่ได้
เอ้ย
ทางนี้ทางนี้นะคุณ
ยงโยยงโยโอโอยงโยยงโย ยงโยยงโยโอโอตัวเล็กตัวใหญ่ มาบ้านมันแล้วจะให้ทำอย่างไร กูโดนแน่นอนเลย กูโดน กูโดนแน่ เอื้อ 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 เอื้อตัวแบบดีรัวๆเลยใช่ไหม หุยบ้านเขา
เมื่อกี้เราจะอัพ
บ้านเขาขุดยากมาก
ทุกอย่าง
บ้านเขาขุดยากมากพี่
ถ้าขุดไม่ได้ก็บึ้ม
เออบึ้มเอาไง
เขากันยากมากเลยอะ
อยู่บ้านนะอยู่บ้านนะเดี๋ยวไปกับ
นะครับ ได้เลยได้เลย เอาเลย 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 <laughs> กูได้อยู่บ้านสมใจแล้ว <laughs> ในที่สุดธนูเราก็จะได้ใช้นะคะ ธนูที่กูแลกมาประมาณกองกว่า กูจะบ้า กูแทบจะไม่ได้ทำอะไร กูแทบจะไม่ได้ใช้เลย ฮ่าอยู่บ้านนะคะทุกคนก็ตอนนี้อ่า อืม โอ้โหวิทีมโกสปลิต
โอ้โห โอ้โห อะไร
โอ้ว้ายตกใจ
ปีดอะไรขนาดนั้นน่ะ
เพื่อน let's go ไปเลย go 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 I'm home เอง
คืออะไรอ่ะ
I'm home อยู่นี่ I'm home
พีดโหดเกิน
ไปเลย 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 ไปเลย
ทำไม พี่เยอะขนาดนั้นอ่ะ
โอ้โห กูถามจริง
ออกบึ้มเลยแล้วควงทำเหี้ยอะไรล่ะ
พี่ชี่โหดมาก ไอ้เหี้ยเอ้า มัน พี่ว่ามันคิดว่าพีทอะเป็นอีกทีมหนึ่งอะ เย้ ชนะได้ยังไงอะพี่พูดตามตรงนะช
เดี๋ยวดูบอร์ดนะเดี๋ยวดูบอร์ดนะเดี๋ยวดูบอร์ดนะเดี๋ยวดูบอร์ดเดี๋ยวดูบอร์ด
ชนะได้ไงวะ เชียร์ เชียร์สามธงนะคะ โอ้โหแจมแจม
เหมาหมดเลย